สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กันที่ช่องทีเด็ดสวนบอลนอก V1 ประจำวันพุธที่ 22 มกราคม 2568 กันค่ะทีเด็ดสวนบอลนอกนะคะที่วันนี้คัดมาฝากให้ก็จะมาวิเคราะห์ทีเด็ดสวนกระแสเทคนิคสวนบอลนอกบอลเต็งวันนี้ทีเด็ดบอลเต็งคัดเน้นๆให้วันละ2คู่นะคะแต่ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์ทีเด็ดสวนบอลนอกที่อิงดาวหยิบยกมาฝากให้สำหรับสมาชิก FC นะอิงดาวนะคะก็ขอฝากสมาชิก FC ค่ะนี่เลยนะคะเข้าไปค่ะ กดไลค์นะคะกดแชร์ค่ะกด Subscribe ที่ช่องทีเด็ดสวนบอลนอกช่องนี้ให้กับอิงดาวขนาดละกันสำหรับสมาชิก FC ท่านใดที่เข้าไปกดติดตามให้กับอิงดาวแล้วอิงดาวก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงไว้นะที่นี้กันเลยทีเดียวนะคะ เมื่อวานมานี่นะอิงดาวก็ไม่ได้มาให้ทีเด็ดทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกก็ต้องขอกราบขออภัยพอดีอิงดาวติดธุระ2วันนะคะก็ยังไงวันนี้จัดให้เน้นๆเต็งๆอย่างแน่นอนนะ2คู่นะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้นะก็เป็นบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษทั้ง2คู่กันเลยทีเดียวคู่แรกเป็นคู่ระหว่างเชฟฟิลด์เวนเดย์พบกับทางด้านบริสตอลซิตี้คู่นี้เตะกันในเวลา 2:45 ตามเวลาของบ้านเราคู่แรกเนาะแล้วก็คู่ที่2เป็นคู่ระหว่างพอร์ตสมัธนะคะพบกับทางด้านสโต๊กซิตี้คู่นี้เตะกันในเวลา 2:45 ตามเวลาของบ้านเรานะเดี๋ยวเรานะไปดูกันที่ข้อมูลสถิติของทั้ง2ทีมแรกที่เคยเจอกันมาเลยดีกว่านะคะ ข้อมูลสถิติค่ะของทั้ง2ทีมแรกนะที่เคยเจอกันมานะก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างเชฟฟิลด์เวนเดย์ค่ะอยู่ในอันดับที่10ของตารางจะเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทางด้านทีมเยือนอย่างบริสตอลซิตี้ที่อยู่ในอันดับที่9ของตารางเกมนี้เตะกันที่สนามฮิลสโบโรเวลา 2:45 ต้องบอกว่าสถิติในการเจอกันของทั้งคู่ที่เคยเจอกันมา5นัดล่าสุดเป็นทางด้านเจ้าบ้านสามารถเก็บชัยชนะไปได้1นัดเสมอไป2และก็แพ้ไป2นัดด้วยกันนัดล่าสุดจบลงที่ผลสกอร์เสมอนะคะที่0-0เมื่อวันที่3เดือนที่10ปี2024นั่นเองค่ะส่วนนะคะฟอร์มค่ะของทางด้านเจ้าบ้านนะที่เล่นในบ้าน5นัดหลังสุดของเขานั้นก็ถือว่าค่อนข้างที่จะอย่างเอาแน่เอานอนค่อนข้างที่ยากอยู่เพราะว่าเกมในบ้านเขาชนะไป2เสมอ2และก็แพ้ไป1นัดล่าสุดจบลงที่ผลสกอร์เสมอนะคะที่2-2กันด้วยส่วนทางด้านนะทีมเยือนนะคะอย่างบริสตอลซิตี้ค่ะผลงานนะคะโดยภาพรวมในช่วงหลังก็ต้องบอกว่าเกมนอกบ้าน5นัดหลังสุดทำผลงานได้ไม่ดีเพราะว่ายังไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยเป็นการเสมอไป2และก็แพ้ไป3นัดด้วยกันค่ะนัดล่าสุดนะพ่ายท่านะคะแพ้นะคะให้กับทางด้านนะคะ โคเวนที่นะที่1-0กันด้วยค่ะแล้วก็เกมนี้นะทางด้านนะคะทีมเยือนค่ะอย่างบริสตอลซิตี้พวกเขามาในระบบ 3-4-2-1 ส่วนทางด้านนะคะเจ้าบ้านอย่างเชฟฟิลด์เวนเดย์ก็มาในระบบ 4-2-3-1 เดี๋ยวเราไปดูกันที่เรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้กันเลยดีกว่านะคะ เรทราคาล่วงหน้านะและเรทราคาปัจจุบันนะคะที่ก็เปิดมาให้ของทั้ง 2 ทีมนี้ค่ะเขาก็เปิดมาให้นะเป็นทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างเชฟฟิลด์เวนเดย์ค่ะเปิดเรทราคามาต่อนะที่เรทราคาปปหรือว่าเรทราคาเสมอควบครึ่งนะคะ-5ของทั้ง2เรทราคานี้เลยถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตาราง1คูณ2ที่ณตอนนี้เปิดมาให้เป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างเชฟฟิลด์เวนเดย์เปิดเรทราคามาต่อที่เรทราคา 2.42 ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาของทางด้านเจ้าบ้านแล้วเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา 2.30 แต่ณตอนนี้น้ำนะคะค่อนข้างไหลขึ้นไปที่เรทราคา 2.42 แบบนี้โอกาสที่ทางด้านเจ้าบ้านอย่างเชฟฟิลด์เวนเดย์จะสามารถทำกำไรในเกมนี้มองว่ายังค่อนข้างที่จะยังเอาแน่นอนคือค่าที่ยากอยู่ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างบริสตอลซิตี้ค่ะเรทราคาน้ำนะตอนนี้นะที่เขาเปิดมาเขาเปิดไปที่เรทราคา 2.87 ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาของด้านทีมเยือนแล้วเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา 2.90 แต่ณตอนนี้น้ำนะค่อนข้างนะคะที่จะไหลลงมาที่เรทราคา 2.87 แบบนี้โอกาสนะที่ทางด้านทีมเยือนอย่างบริสตอลซิตี้จะสามารถทำกำไรในเกมนี้อิงดาวมองว่าก็มีความเป็นไปได้ส่วนทางด้านเรทราคาเสมอนะตอนนี้เปิดมาที่เรทราคา 3.12 ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาเสมอ เรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา 3.10 แต่ณตอนนี้น้ำค่อนข้างนะคะที่จะไหลขึ้นไปที่เรทราคา 3.12 แบบนี้โอกาสที่ทั้งสองทีมนี้จะจบลงที่ผลสกอร์เสมอในเกมนี้มีความเป็นไปได้นะแต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วยังไงก่อนบอลเตะให้เข้ามาดูเรทราคาน้ำกันอีกทีหนึ่งแล้วกันว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลไปยังไงแล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยค่ะสำหรับนะคะคู่แรกค่ะถ้าถามอิงดาวว่าจะต้องเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมไหนอิงดาวนะคะบอกได้เลยนะคะว่าทั้ง2ทีมนี้ในเกมนี้น่าจะออกมาเป็นบอล3หน้าราคาบอลที่มีโอกาสจะชนะเสมอแล้วก็แพ้ท่าในเมื่อมันจะออกมาเป็นบอล3หน้าราคาบอลจริงๆยังไงอิงดาวขอเห็นต่างเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมเยือนอย่างบริสตอลซิตี้เลยละกันค่ะเดี๋ยวเรานะมาวิเคราะห์กันต่อที่คู่ที่2กันเลยดีกว่านะคะ คู่ที่2ค่ะที่วันนี้นะอิงดาวนะคะหยิบยกมาฝากให้สำหรับสมาชิก FC นะก็เป็นคู่ระหว่างนะคะพอร์ตสมัธพบกับทางด้านนะคะสโต๊กซิตี้เดี๋ยวเราไปดูกันที่ข้อมูลสถิติของทั้ง2ทีมนี้กันเลยดีกว่านะคะ ข้อมูลสถิติค่ะของทั้ง2ทีมนี้นะคะที่เคยเจอกันมาก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างพอร์ตสมัธนะอยู่ในอันดับที่ 22 ของตารางจะเปิดสนามตรการมาเยือนของทางด้านทีมเยือนอย่างสโต๊กซิตี้ที่อยู่ในอันดับที่ 18 ของตารางค่ะเกมนี้เตะกันที่สนามนะคะเฟนดับปาร์คนะคะ ต้องบอกว่าสถิติในการเจอกันของทั้งคู่ที่เคยเจอกันมา 5 นัดนะเป็นทางด้านเจ้าบ้านนะที่สามารถเก็บชัยชนะไปได้ 1 นัดแล้วก็แพ้ไปถึง 4 นัดด้วยกันนัดล่าสุดเจอกันมาวันที่ 3 เดือนที่ 10 ปี 2024 ก็เป็นทางด้านสโต๊กซิตี้นะคะที่เป็นฝ่ายเก็บชัยชนะไปได้ถึง 6-1 กันเลยทีเดียวค่ะแล้วก็ฟอร์มนะคะของทางด้านเจ้าบ้านนะคะเกมในบ้าน 5 นัดหลังสุดนะก็ถือว่านะคะทำผลงานค่อนข้างจะดูดียิ่งเป็นเกมในบ้านของเขาแล้วด้วยนะถึงแม้ว่าสถิติของทั้งคู่นะคะที่เคยเจอกันมาอาจจะเป็นทางด้านทีมเยือนอย่างสโต๊กซิตี้นะคะที่ทำผลงานได้ดีกว่าแต่ ต้องบอกว่าเกมในบ้านของทางด้านเจ้าบ้านอย่างพอร์ตสมัธนะคะก็ไว้ใจไม่ได้นะคะต้องบอกได้เลยนะคะเพราะว่า5นัดหลังสุดนะคะ กับเกมในบ้านเขาคว้าชัยชนะไปได้4นัดอะแล้วก็เสมอไปนัดหนึ่งยังไม่แพ้ใครเลย3นัดล่าสุดก็เก็บชัยชนะมาได้ทั้ง3นัดติดต่อกันด้วยส่วนนะทางด้านทีมเยือนอย่างสโต๊กซิตี้ค่ะผลงานโดยภาพรวมต้องบอกว่าเกมนอกบ้าน5นัดหลังสุดทำผลงานได้ไม่ดีอะ เพราะว่านะคะยังไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยเป็นการเสมอไป3แล้วก็แพ้ไป2 3นัดล่าสุดเสมอทั้ง3นัดติดต่อกันด้วยแล้วก็นะคะเกมนี้นะทางด้านนะคะทีมเยือนอย่างสโต๊กซิตี้ค่ะพวกเขานะคะก็มาในระบบ 4-1-4-1 ส่วนทางด้านเจ้าบ้านอย่างพอร์ตสมัธมาในระบบ 4-2-3-1 เดี๋ยวเราไปดูกันที่เรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้กันเลยดีกว่านะคะ เรทราคาล่วงหน้านะและเรทราคาปัจจุบันนะคะที่เขาเปิดมาให้ของทั้ง2ทีมนี้ค่ะเขาก็เปิดมาให้นะเป็นทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างพอร์ตสมัธค่ะที่เป็นฝ่ายเปิดเรทราคานะคะมาต่อที่เรทราคาปปหรือว่าเรทราคาเสมอควบครึ่งลบ5น้ำได้ไหลลงมาที่เรทราคาปัจจุบันที่เรทราคาเสมอขาวค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านที่เรทส่วนนอกในการเทียบเรทราคาตลาด1คูณ2ที่ณตอนนี้เปิดมาให้เป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างพอร์ตสมัธเปิดเรทราคามาต่อที่เรทราคา 2.49 ถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านที่เรทส่วนนอกในการเทียบเรทราคาของทางด้านเจ้าบ้านแล้วเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่ราคา 2.27 แต่ณตอนนี้น้ำนะค่อนข้างนะคะที่จะไหลขึ้นไปที่เรทราคา 2.49 แบบนี้โอกาสที่ทางด้านนะคะ เจ้าบ้านอย่างพอร์ตสมัธจะสามารถทำกำไรในเกมนี้มองว่าก็อย่างค่อนข้างที่จะยังเอาแน่เอานอนค่อนข้างที่ยากอยู่ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างสโต๊กซิตี้เรทราคาน้ำณตอนนี้ที่เปิดมาเปิดไปที่เรทราคา 2.70 ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านที่เด็ดสุดมันนอกในการเทียบเรทราคาของด้านทีมเยือนแล้วเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา 2.86 แต่ณตอนนี้น้ำนะค่อนข้างนะคะที่จะไหลลงมาที่เรทราคา 2.70 แบบนี้โอกาสที่ทางด้านทีมเยือนอย่างสโต๊กซิตี้จะสามารถทำกำไรในเกมนี้อิงดาวมองว่าก็มีความเป็นไปได้นะส่วนนะคะทางด้านเรทราคาเสมอค่ะนะตอนนี้เปิดมาที่เรทราคา 3.23 ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านที่เด็ดส่วนนอกในการเทียบเรทราคาเสมอเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา 3.21 แต่ณตอนนี้น้ำค่อนข้างไหลลงนะมา2ตังค์ที่เรทราคา 3.23 แบบนี้โอกาสที่ทั้งสองทีมนี้จะจบลงที่ผลสกอร์เสมอในเกมนี้ก็มีความเป็นไปได้ค่ะแต่ยังไงแล้วก่อนมันเตะเนาะไปเข้ามาดูเรทราคาน้ำก็อีกทีหนึ่งแล้วกันว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลเปลี่ยนไปยังไงแล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันได้เลยนะสำหรับนะคะคู่ที่2ค่ะ ถ้าถามอิงดาวว่านะคะคู่ที่2เนี่ยนะอิงดาวจะเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมไหนนะคะยังไงอิงดาวบอกได้เลยว่าถ้าดูจากเรทราคาน้ำที่ค่อนข้างจะไหลลงมาแบบนี้โอกาสที่ทั้งสองทีมนี้จะออกมาเป็นบอลสามหน้าราคาบอลค่อนข้างจะมีความเป็นไปได้สูงมากยังไงถ้ามันจะออกมาเป็นบอลสามหน้าราคาบอลอิงดาวขอเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมเยือนอย่างสโต๊กซิตี้เลยละกันค่ะเดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยดีกว่านะว่า2คู่ค่ะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้นะทางหน้าช่องนะคะทีเด็ดสวนบอลนอก V1 อิงดาวเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมไหนกันบ้างค่ะ สองคู่นะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอก V1 ประจำวันพุธนะคะที่ 22 มกราคม 2568 ค่ะ คู่แรกนะอิงดาวนะขอเลือกเชียร์นะไปที่ทางด้านทีมเยือนอย่างบริสตอลซิตี้เลือกจิ้มไปที่เรทราคาปปหรือว่าเรทราคาเสมอควบครึ่งสำหรับคู่แรกแล้วก็ติดไปนมที่เรทราคาเสมอไว้ด้วย แล้วก็คู่ที่ 2 อิงดาวขอเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมเยือนอย่างสโต๊กซิตี้ค่ะเลือกจิ้มไปที่เรทราคาปปหรือว่าเรทราคาเสมอควบครึ่งแล้วก็ติดไปนวมที่เรทราคาเสมอเช่นเดียวกันคู่แรกกันเลยทีเดียวแล้วยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้อิงดาวจะมาสรุปผลประกอบการให้ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอก V1 ช่องนี้ให้สำหรับสมาชิก FC ได้รับชมกันอย่างแน่นอนว่าผลประกอบการที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้สำหรับสมาชิก FC ผลประกอบการเป็นยังไงกันบ้างค่ะวันนี้นะคะอิงดาวก็ต้องขอฝากสมาชิก FC ค่ะไว้อีกนิดนึงเลยแล้วกันค่ะนี้เลย ฝากกดไลค์นะคะกดแชร์ค่ะกด Subscribe ที่ช่องทีเด็ดสวนบอลนอก V1 ช่องนี้ให้กับอิงดาวกันหน่อยละกันสำหรับสมาชิก FC ท่านใดที่เข้าไปกดติดตามให้กับอิงดาวแล้วอิงดาวก็ต้องขอกราบขอบคุณไปอย่างสูงไว้ณที่นี้กันเลยทีเดียวค่ะทัศนะบอลที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้เป็นเพียงหนึ่งแนวทางหนึ่งการตัดสินใจของอิงดาวเท่านั้นอิงดาวจะอ้างอิงจากเรทราคาน้ำซะเป็นส่วนใหญ่ถ้าสมาชิก FC ท่านใดมีความเห็นต่างสามารถชอบจัดขัดส่วนกับอิงดาวได้เลยเลือกจิ้มได้ตามใจชอบแต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วยังไงก่อนมันเตะให้เข้ามาดูเรทราคาน้ำกันอีกทีนึงแล้วกันว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลไปยังไงแล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยค่ะก็อย่างที่บอกไว้นะคะว่าถ้าสมาชิก FC ท่านใดนะสนใจนะคะอยากได้นอกเหนือจากนะคะตัวฟรีทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอก V1 ของอิงดาวแล้วก็สามารถทักเข้ามาพูดคุยสอบถามเรื่องฟุตบอลกับอิงดาวเป็นการส่วนตัวในกลุ่ม VIP ของอิงดาวกันได้ค่ะเพราะว่าในกลุ่มของเราก็จะมาจัดทัศนะบอลให้สำหรับสมาชิก FC ได้นำไปต่อยอดได้อย่างแน่นอนถ้าสนใจสามารถทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกับอิงดาวได้ที่ @ing688 หรือจะคลิกลิงก์ที่ปักหมุดไว้ทางข้างล่างใต้คอมเมนต์กันได้ค่ะวันนี้นะคะอิงดาวก็ต้องขอตัวลาไปแล้วก็ขอขอบคุณสมาชิก FC ที่ติดตามรับชมอิงดาวกันจนจบคลิปขอให้เฮงๆรวยๆค่ะโชคดีมีเงินใช้กันทุกๆท่านนะคะแล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ